ฮัลโหล สวัสดีนะคะ กลับมาเจอกับจอยช่อง Joy Ca นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป part ที่สองนะคะ จะเป็นเปิดถุงให้ดูว่าแม่ค้าไปช้อปปิ้งได้อะไรเอากลับมาขายนะคะ อันนี้ที่จอยไปไปในร้าน Goodwill Store นั่นเองนะคะ สินค้าที่จะโชว์ให้ดูวันนี้ก็จะมีเป็นเอ่อ blazer สเวตเตอร์แล้วก็กางเกงนะคะ ก็กางเกงส่วนมากจะราคา หกเหรียญสี่สิบเก้า กางเกงยีนเจ็ดเหรียญสี่สิบเก้านะคะ เสื้อสเวตเตอร์ก็จะมี แปดเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ blazer เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ แล้วก็เสื้อสเวตเตอร์ ห้าเหรียญสี่สิบเก้านะคะ ของเอ่อแบรนด์อะไรก็แล้วแต่ ราคาเท่ากัน โอเค เรามาเริ่มดูเลยดีกว่าว่าแม่ค้าได้อะไรมานะคะ ก็จอยได้ข่าวมาเขาบอกว่า Goodwill เนี่ยเขาจะปรับราคาแพงขึ้น ถ้าสินค้าอันนั้นเป็นของใหม่นะคะ ร้านที่จอยไปร้านนี้เป็นร้านสาขาประจำเลย ไปทีไรไม่เคยขึ้นราคาเลยนะคะ ไม่ว่าเอ่อราคาสินค้านั้นน่ะจะเป็นราคาเท่าไหร่พร้อมป้ายราคาเขาจะขายราคาเดียวไม่เคยขึ้น แต่ว่า คลิปนี้ไปนะคะเขาขึ้นราคา เออเขาขึ้นราคาแล้ว ดันไปเจอเจ้าหน้าที่ที่คิดเงินแพงด้วยนะคะ เจ้าหน้าที่แต่ละคนคิดราคาไม่เหมือนกันเนาะ จริงๆอ่ะ การมองการมองของเขาบางทีเสื้อ ถ้ามันเป็นแบบแท้งอะไรเงี้ย มันก็แค่สองเหรียญเก้าสิบเก้า บางคนคิดสี่เหรียญเก้าสิบเก้านะคะ เสื้อผ้าของเด็กบางทีก็มาคิดว่าเป็นเสื้อผ้าของผู้ใหญ่หรือหรืออะไรประมาณนี้ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะ วันนี้จอยไปเจอเจ้าหน้าที่คิดเงินราคาค่อนข้างแพงนะ แพงขนาดไหนมาเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะ มาเรามาเริ่มด้วยชุดนี้ก่อน ชุดนี้นะคะเขาคิดเป็นเซต ราคาเซตเนี่ยสิบสี่เหรียญเก้าสิบเก้า ปกติแล้วอ่ะถ้าเออแยกเนาะแยกอันเนี้ยจะเป็นห้าเหรียญ ห้าเหรียญสี่สิบเก้า อันเนี้ยเป็นหกเหรียญสี่สิบเก้า แต่พอเป็นเซตเขาคิดสิบสี่เหรียญเก้าสิบเก้า แล้ว ป้ายที่ลดราคาจริงๆอ่ะจอจะต้องโดนเออเสีย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเขาลดราคาแต่เราช่วยเขาเอาออกจากไม้แขวน เขานึกว่ามันแยกกัน แยกกันแล้วเขาคิดชาร์จเงินจอยเพิ่มมากขึ้นเท่ากับว่าตัวเนี้ยจอยเสียแพงมากขึ้นนะคะ แล้วไอ้ตัวเนี้ยที่เป็นติดป้ายอ่ะเขาก็นึกว่าเป็นแค่เสื้อตัวเดียวแล้วก็ลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คืออืมแล้วตอนจ่ายเงินจอยไม่ได้แบบว่าเช็คทุกตัวเนาะเพราะว่าเราเลือกสินค้าค่อนข้างเยอะเราก็ช่วยเอาออกจากไม้แขวนแล้วก็วางไว้บนเคาน์เตอร์ให้เขาเนาะอย่างที่บอกนะคะเจ้าหน้าที่มีผลต่อการซื้อของของเราว่าจะถูกหรือจะแพงโอเคเรามาเริ่มดูเลยตัวนี้คือ Jane and Delancey ไซส์ M ที่ได้มาทั้งหมดเป็นไซส์ M ถ้าขายแบรนด์เนี้ยแนะนำให้ขายเป็นไซส์ใหญ่เข้าไว้นะคะ สินค้าเนี้ยมาจากการบริจาคของร้าน ที เจ Maxx แล้วก็ Marshalls เพราะว่าสินค้าเออเลยช่วง season overstock เขาก็จะเอามาบริจาคเนาะ คืออันเนี้ย คือมันเลย season มาแล้วไง จริงๆมันมีเยอะมันมีหลายตัวแต่จอยเลือกเอามาแค่ไม่กี่ตัวไง เพราะว่าเราคิดว่าเราซื้อราคาแพงขึ้น ของมันก็เลย season มาแล้วกว่าเราจะขายได้อีกทีก็เลยเป็นช่วงสิ้นปีก็เลยเอามาแค่เซตเดียวเท่านั้นนะคะ เสื้อพร้อมกางเกง มาเป็นเซตอย่างนี้เนาะ แล้วก็อันนี้ อันนี้ได้มาสองสี ปกติต้องห้าเหรียญสี่สิบเก้าค่ะ เขาคิดแพงขึ้นเป็นแปดเหรียญเก้าสิบเก้า อันนี้เป็นของใหม่ นะจอยได้สีขาวมา แล้วก็ได้สีชมพูมาค่ะ นี่ ถ้าเป็นไซส์ใหญ่แบบ ไซส์ L เอ็กซ์ แอล หรือแบบ plus size อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่แน่ก็อาจจะเหมานะ แต่ว่าทุกร้านเออในทุกตัวในร้านของเขาไซส์ M หมดเลยที่เขาบริจาคมานะคะ อันนี้ก็ไซส์ M เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ลูกเล่นจะเป็นเนี่ยค่ะ จะเป็นเหมือนแบบตัวติดติดเพชรเพชรเนาะ อันเมื่อตะกี้จะเป็นงานงานปักนะคะ ไม่เหมือนกันเนาะอ่ะต่อมามาตัวนี้ ตัวนี้คิด สิบสี่เหรียญเก้าสิบเก้า เพราะว่าเป็นชุดโค้ท แต่ว่าอันนี้เป็นของใหม่ เออ ของใหม่จอยยอมที่จะซื้อมาแล้ว อันนี้คือโบเดนนั่นเองนะคะ ชุดประมาณนี้จอยน่าจะขายได้ประมาณร้อยกว่าเหรียญ เพราะว่านี่ค่ะ เป็นโค้ทยาว เป็นตัวยาว แล้วผ้าเป็นผ้าวาลเวตก็คือเนื้อผ้ากำมะหยี่นั่นเองนะคะ อันนี้ก็ยอมที่จะซื้อแพง แล้วอันนี้ก็เป็นของใหม่ นี่คือแบรนด์ Talbot เออ อันนี้นะคะก็จะเป็นเสื้อดาว ดาวแจ็คเก็ต โทนสีส้มนะคะ อันนี้เป็นของใหม่ได้มา สิบสี่เหรียญเก้าสิบเก้านะคะ ตรงนี้โอเคไปต่อนะ ต่อมานี้ Rag and Bone เป็นเสื้อ blazer โทนสีขาว ป้ายเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่สวยมากตัวนี้นะคะ เขาคิดจอยเก้าเหรียญเก้าสิบเก้า ปกติแค่เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ เจ้าหน้าที่คนนี้อย่างที่บอก เอ้ย คิดแพงจังเลย คิดแพงจังเลย จอยจ่ายแพงขึ้นอีกตั้งเยอะเนี่ย กับเจ้าหน้าที่คนนี้ก็หวังว่าไปคราวหน้าจะไม่เจอเขาละกัน ขอให้เป็นเจอคนอื่นบ้างนะ ต่อมานี้คือแบรนด์ Talbot อีกแล้ว เป็นลายดอก เป็นเสื้อสเวตเตอร์นะคะ ลายดอกสวยมาก โอเค ต่อมาอันนี้ น่ารักมาก ป้ายห้อยมาเลย แบรนด์ J. Crew ค่ะ จะเป็นแบบสีสะท้อนแสงไปเลยนะ ตัวนี้ โอเค ต่อมาอันนี้ อันนี้ก็ของใหม่อีกแล้ว แบรนด์คือ Soft Surroundings นั่นเอง ป้ายเป็นอย่างนี้เนาะ อันนี้เป็นของใหม่นะคะ เป็นผ้านิตแล้วก็ด้านหลังลูกเล่น เป็นอย่างนี้เนาะ บอกไปแล้วเนาะ ราคาได้มา ห้าเหรียญสี่สิบเก้า ราคาที่จอยจะขายยังไม่รู้นะคะ เพราะว่าจอยยังไม่ได้ทำการบ้านเนาะ เดี๋ยวจะต้องทำการบ้าน อันนี้เป็น เอ่อ สเวตเตอร์ สเวตเชิ้ตแบบมี hood นะคะ แบรนด์คือ J. Jill จอยเคยขายเสื้อคอวีไปเป็นผ้าลายประมาณนี้เนาะ ขายไปน่าจะ ยี่สิบห้า เหรียญมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะคะ อันนี้ก็ไซส์ใหญ่ด้วย แล้วก็มี hood ด้วย ก็ราคาน่าจะแพงขึ้นนะคะ โอเค อันนี้ อันนี้ก็เป็นของใหม่ แบรนด์ Talbot ให้ดูลายผ้า ชอบลายผ้า ลายผ้าจะเป็น cable knit นะคะ แล้วก็ตัวลายผ้ามันจะเป็นแบบสีสีน่ารักดี ด้านหลังก็เหมือนกันเนาะ ไซส์ L ต่อมาแบรนด์นี้ไม่รู้จัก ไม่รู้จักเลย Paul Jones นะ เดี๋ยวเอาป้ายให้ดูเป็นของใหม่ พอจอยเห็นลายผ้าข้างนอกจอยชอบลาย แล้วพอมาเลือกดูเป็นของใหม่ถึงแม้ว่าไม่รู้จักแบรนด์ก็ไม่เป็นไร ชอบลายผ้า เนี่ยค่ะ ลายผ้าก็เลยเลือกซื้อมาแล้วก็เป็นโทนสีม่วงนะคะ ก็เลยได้มา โอเค ต่อมาอันนี้ อันนี้คือแบรนด์ Boden ค่ะ เป็นป้ายรุ่นใหม่ เป็นผ้านิต ทรงแขนสั้น โทนสีกรมท่านะคะ ต่อมาอันนี้ก็ของใหม่อีกแล้วนะคะ Andrian นะคะ ของใหม่ป้ายอยู่ข้างๆอันนี้ค่ะ เป็นทรงคาร์ดิแกน แล้วก็เป็นกระดุมสีทองด้วยตัวนี้ ต่อมา ต่อมาเป็นแจ็คเก็ต นี่จอชอบขายพวก blazer แจ็คเก็ตด้วยนะคะ อันนี้คือแบรนด์ J. Crew เป็นทรงซิปด้านหน้า แม่ค้าไปไวหน่อยนะ เดี๋ยวเราต้องมีอีกถุงหนึ่งนะคะ แบรนด์ก็คือ Rebecca Taylor อันนี้เป็นผ้าทวีต ใส่มาก็เป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะตายเป็นสไตล์คนใส่ทำงานเนาะ อันนี้ ที เจ Maxx บริจาคมานะคะ ราคาเขาขายอยู่ที่ สามสิบสี่ ตอนน่าจะขายประมาณ สามสิบเก้า เหรียญเนาะ เป็นโทนสีเบจค่ะ เป็น blazer อันนี้ มีอีกนะ อันนี้คือ Abercrombie and Fitch อันนี้เป็น blazer แต่เป็น เหมือน blazer dress เลยอะใส่มาแล้วอยู่ประมาณเข่าบนเลยนะคะ ด้านหลังเป็นอย่างนี้ น่าจะเป็น blazer dress อะค่ะ เพราะว่าตัวมันยาวอะเดี๋ยวอันนี้เราต้องเช็คดูก่อน แต่ว่าน่าจะใช่ต่อมา คราวนี้จะไปดูนะ ดู blazer สุดท้ายเลย ปกติเวลาเดินเข้าร้านไปอะจอยจะดู blazer ก่อนนะ แต่ว่าวันนี้เดินไปดูเป็นกางเออชุดเดรสก่อน เดรสแล้วก็เป็นกระโปรง กางเกง เสื้อนะคะ แล้วก็ blazer ที่หลังเลย เออ นี่ได้มาของใหม่ Banana Republic นั่นเอง พร้อมป้ายราคานะคะ เป็น blazer ตัวสุดท้าย รุ่นนี้เคยขายแล้ว แล้วขายเคยขายเป็นของมือสอง อันนี้ได้มาเป็นของมือหนึ่ง ราคาป้ายอยู่ที่ ร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญค่ะ Banana Republic โชคดีมาก เคยขายไปแล้วด้วย แล้วรูปนางแบบที่เขาใส่ก็สวยด้วย รุ่นนี้โชคดีมากๆเลยได้ของใหม่มา โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกางเกงกันนะ ฮึบ โอเค มาต่อกางเกง อันนี้คือถุงสุดท้ายสินค้าที่จอยได้มาจากการช้อปปิ้งสองร้านค้าหมดไปประมาณ แปดร้อย เหรียญจ่ายเงินไปประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ กับการลงทุนซื้อสินค้าเอามาขายในร้านของจอยเนาะ ต่อมาอันนี้เป็นผ้า corduroy คือผ้าลูกฟูก แบรนด์คือ J. Crew สีชมพูมีกระเป๋าด้านหน้า เป็นทรงขาบานนะคะ ทรงประมาณเนี้ยฮิตตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะที่ทำเป็นกระเป๋าด้านหน้าอันนี้เนาะ ก็หวังว่าปีนี้ยังจะฮิตอยู่ ต่อมาอันนี้กางเกง จอยเคยได้อันนี้มาแล้วสีเทา แล้วก็ไปเจอในร้านก็เลยเลือกซื้อมาอีก Jane and Delancey แต่ว่าตัวนี้เขาคิดจอยแปดเหรียญเก้าสิบเก้า มันเป็นของใหม่อะไม่เป็นไร จอยมองว่าไม่เป็นไร จอยขายแบรนด์นี้ได้แล้วเป็นไซส์ใหญ่ด้วยนะคะ จ่ายแพงขึ้นแล้วก็ยอมที่จะจ่ายแพงขึ้นเนาะ ต่อมา Spanx แนะนำนะ ใครเจอเลือกหยิบมา อันนี้เป็นผ้าเลกกิ้งทรงรัดรูปนะคะ ตัวนี้ อันเนี้ยน่าจะขายได้ประมาณสัก สามสิบ เหรียญ จอยเพิ่งขาย เอ่อ ทรงแบบขาปลายขาบานไป หกสิบเก้า เหรียญลูกค้าไม่ต่อเลย แนะนำนะ ใครเจอลองเลือกซื้อมา ต่อมาคราวนี้ได้แบรนด์นี้หลายตัวเลย Old Navy ค่ะ Old Navy น่าจะบริจาคมาให้ Goodwill ค่อนข้างเยอะเลย อันนี้คือรุ่นกางเกงเนาะ อันนี้คือไซส์ เอ็กซ์ แอล เป็นสไตล์นี้เนาะ เป็นลาย plaid ขาก็จะเป็นเหมือนทรงขาตรงประมาณนี้ ต่อมาอันนี้อันนี้ลายเนี้ยจอยน่าจะได้มา สี่ถึงห้า ครั้งแล้วนะคะ แล้วก็ได้มาอีกอันนี้ค่ะ แบรนด์ Talbot ลายจะเป็นเหมือนลายแบบ กุหลาบเนาะลายประมาณนี้ได้หลายครั้งแล้ว ได้อีกก็ซื้ออีกค่ะ เพราะว่าไม่เคยขายแล้วมีสต็อกติดร้านนะคะ ลายอันนี้เนาะขายหมดตลอด Old Navy อีกแล้ว แต่นี้เป็นทรงเอวยางยืดใส่แบบหลวมๆสบายๆนะคะ ระหว่างเมื่อกี้ Old Navy ที่เป็นสไตล์ทรงทำงานกับ casual แบบนี้เนาะทรงสไตล์อย่างเงี้ยขายก่อนนะ เออ มันจะขายได้ก่อนอะไรที่แบบใส่ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ จะขายค่อนข้างง่ายเนาะ ต่อมาอันนี้ อันนี้เป็นของใหม่ Brooks Brothers เป็นแบรนด์ของทางอเมริกาเนาะ เป็นกางเกงทำงานทรงสีกรมท่าค่ะ ประมาณนี้ ต่อมาอันนี้คือ Free People ค่ะ สังเกตได้ง่าย ป้ายเขาจะเป็นป้ายเหล็กแล้วก็เขียนว่า Free People เหมาะแก่การใส่ไปทะเล อันนี้ไซส์ S นะ ไซส์ S จะดูเหมือนใหญ่มากเลย เป็นสไตล์ oversize นะคะ แล้วก็ขาจะเป็นประมาณนี้ เออ ปลาย ปลายขาจ้ำนะคะ ต่อมา เห็นถุงอย่างเงี้ยเยอะนะ เยอะนะคะ กางเกงได้มาค่อนข้างเยอะมาก ต่อมาแบรนด์ Zara นี่ค่ะ เป็นกางเกงแบบทรงเอวสูง ข้างหน้าเป็นพีท มีกระเป๋าด้านข้าง ปลายขาเป็นอย่างนี้ ปลายขาเหมือนกางเกงพวก เออ ใส่ทำงาน นะ ต่อมาอันนี้ อันนี้เป็น J. McLaughlin ค่ะ แบรนด์นี้ก็ดีนะ เขาทำชุดเดรส ทำเสื้อ ทำกางเกงนะคะ เสื้อขายดีมากกับชุดเดรส จะเป็นสไตล์โทนสีๆนะคะ แนะนำใครเจอแบรนด์นี้ลองเลือกหยิบมาเนาะ วันนี้จอยได้เป็นกางเกงมาลายกิงแฮม เนี่ยค่ะ โทนสีขาวดำ ต่อมาอันนี้ Lands End นี่เป็นเหมือนผ้ายีนโทนสีเขียวกากีนะคะ สไตล์เหมือนทรงชีโน่เนาะ ต่อมาของใหม่อีกแล้ว แบรนด์ Old Navy ค่ะ เป็นรุ่นขากว้าง เป็นของใหม่นะคะ สติกเกอร์ยังติดอยู่ข้างหน้าอยู่เป็นทรงขากว้างประมาณนี้ เป็นผ้ายีนเดนิมอันนี้ ต่อมานี่อย่างที่บอกเจอผ้าลายอย่างนี้ เลือกซื้อทั้งปีนะคะ ซื้อเก็บไว้ขายก่อนช่วงสิ้นปี แบรนด์ก็คือ นี่ Laurent Ralph Lauren นั่นเอง นี่ลายเป็นประมาณนี้ค่ะ ช่วง holiday ค่ะ คนที่นี่เขาจะชอบใส่โทนสีประมาณนี้กัน ต่อมาอันนี้คือ Talbot ค่ะ เป็นกางเกงใส่ทำงานลายเป็นประมาณนี้ ลาย plaid โทนจะเป็นโทนสีเทานะคะ กางเกง ต่อมา ต่อมาอันนี้เห็นไหม ป้ายบริจาคมาจาก ที เจ Maxx นะคะ เขาขายอยู่ สี่สิบ เหรียญ จอยซื้อมาเพียงแค่ เจ็ดเหรียญสี่สิบเก้า ค่ะ เป็นผ้ายีนเนาะ อันนี้คือแบรนด์ Jowa Jeans ค่ะ เอวยี่สิบเจ็ด ให้ดูลูกเล่น มีซิป มีกระเป๋า แล้วตรงนี้ก็มีกระเป๋าอีก ทรงเหมือนทรง skinny นะคะ ตัวนี้แล้วก็มีซิปปลายขา ปีนี้ skinny ขายไม่ดีนะ แต่ว่าอันนี้เลือกซื้อมาเพราะว่าเป็นของใหม่ยังมีป้ายราคาอยู่ แล้วเป็นลายดอกโทนสีขาวด้วย ต่อมาอันนี้ แบรนด์เบล แบรนด์นี้จอยเคยเจอแต่เป็นเสื้อไม่เคยเจอกางเกงเลย เป็นครั้งแรกนะคะที่จอยได้เป็นทรงกางเกงมา แบรนด์ก็คืออันนี้ มองแล้วมันเป็นแบบทรงเหมือนเลกกิ้งเอวยืดๆอะค่ะ ก็เลยเลือกซื้อมาโทนสีขาว แล้วอันนี้เหมือนเป็นทรง crop นะคะ ก็เลยเลือกซื้อมา ช่วงนี้รีบไปหากางเกงโทนสีฟ้ากับสีขาวมาเนาะ กางเกงโทนสีขาวอะค่ะ ช่วงนี้จะเริ่มขายดีเวลาเข้าสู่ช่วงสปริงนะคะ ต่อมาแบรนด์ Talbot ลายนี้ก็เจอบ่อย เจอก็หยิบ หยิบ หยิบตลอดเลย แล้วเป็นไซส์ใหญ่ด้วยนะคะ อันนี้น่าจะขายอยู่ประมาณสัก สามสิบห้า เหรียญ เพราะว่าเป็นไซส์ใหญ่ ถ้าไซส์เล็กจะขายประมาณ ยี่สิบเก้า นะคะ ไซส์ใหญ่ก็จะขายแพงขึ้น ต่อมา Old Navy อีกแล้ว Old Navy อีกแล้ว ได้ค่อนข้างเยอะ มีอยู่ตัวหนึ่งจอยไม่ได้เอามา อันนั้นมัน สาม เอ็กซ์ เลยอะ เพราะว่ามันใหญ่มาก ก็เลยไม่หยิบมานะคะ หยิบอันนี้มาเนาะ อันนี้เป็นโทนสีฟ้าค่ะ แล้วก็เป็นทรงขากว้างนะคะ รุ่นนี้ อีกครึ่งถุงที่จะต้องไปกัน อีกครึ่งนะคะ ต่อมาเป็นแบรนด์ Talbot นี่ Talbot เป็นของใหม่นะคะ นี่เป็นโทนสีส้ม ไซส์ใหญ่ ใหญ่เลย ใหญ่จริง ใหญ่จัง ใหญ่มาก อันนี้อ่ะ มีอีก อันนี้คือแบรนด์ Ilitari ค่ะ นี่แบรนด์คืออันนี้ไซส์ S เป็นเอวยางยืด ผ้าซาติน ทรงคาโก้จะมีกระเป๋าด้านข้าง แล้วเป็นทรงจ็อกเกอร์ ก็คือจะเป็นจัมป์ปลายขานะคะ รุ่นนี้ ต่อมา อันนี้ก่อน อันนี้ อันนี้คือ Cable ค่ะ and Gus นี่ ขายของใหม่ไป สามสิบห้า เหรียญ อันนี้ไปเจอของมือสองมา ของมือสองน่าจะขายประมาณ ยี่สิบห้า นะคะ เป็นผ้าซีควิน ผ้าซีควินก็คือใส่ออกงานได้ ใครมีปาตรงปาร์ตี้ แต่ส่วนมากจะขายดีช่วงสิ้นปีก็คือช่วง New Year นั่นเองเนาะ โอเค ต่อมาอันนี้ อันนี้สภาพดีเลย แบรนด์ก็คือ เมฟ ค่ะ เป็นผ้าโคดูลอย ก็คือผ้าลูกฟูก เป็นทรงครอปขาบาน แล้วอย่างที่บอกเห็นไหม เขามีกระเป๋าด้านหน้าอย่างนี้เนาะ เขาฮิตกันปีที่แล้วนะคะ ปีนี้ก็เลยค่อนข้างได้เยอะ ต่อมาแบรนด์ Talbot เป็นกางเกงทรงทำงาน แล้วก็เป็นเนื้อผ้ายืดยืด แล้วช่วงเอวด้านหลังอะค่ะ เขาจะมีแบบยืด นี่ค่ะ ได้กางเกงทรงทำงานมาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ วันนี้ เพราะว่าไปเลือกสไตล์กางเกงค่อนข้างเยอะ อันนี้คือ แอล แอล Bean อ๋อไม่ใช่ อันนี้คือ Lauren Ralph Lauren สีดำ เป็นสไตล์ผ้าเดนิมแบบทรงยืดนะคะ นี่ค่ะ เป็นทรงขายาว โชคดีมาก ได้เป็นของใหม่ด้วย ต่อมาอันนี้คือแบรนด์ J Crew J Crew เจอเยอะมาก แล้วก็ไม่ได้เอามาก็เยอะด้วย บางทีมันแบบ คือด้วยโทนสีเนาะ โทนสีดำหรือสีน้ำเงินกรมท่าใส่ไปบ่อยๆ สี สีมันจะซีดเนาะ คือสีซีดก็เลี่ยงที่จะไม่เอามานะคะ เจอค่อนข้างเยอะเลย อันนี้นะคะ แบรนด์ J Crew เป็นประมาณนี้ ก็เป็นกางเกงสไตล์ทรงทำงานจอยขายประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เนาะ ต่อมาอันนี้เจอสองตัวเอามาตัวเดียวอีกตัวหนึ่งเลอะเลอะหนักเลย แบรนด์ Zara นั่นเอง นี่ แล้วเป็นไซส์ใหญ่ เอวด้านหลังเขาทำเป็นเหมือนเอวยางยืดประมาณนี้นะคะ ขายาวไซส์ใหญ่ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ ก็เลยเลือกซื้อมา ต่อมาอันนี้ อ่ะ อันนี้เป็นโทนสีเทาแบรนด์ J. Crew ค่ะ อันนี้ไซส์เล็ก ไซส์เล็กก็ไม่เป็นไร สภาพแบบดีมากเลยอะ กระเป๋าอะ กระเป๋าตรงเนี้ย ตรงนี้เป็นกระเป๋านะ ยังไม่เลาะซิปออกเลยค่ะ เออ สภาพแบบว่าดีกิ๊บมากเลย เป็นทรงขายาวโทนสีเทานะคะ ต่อมาสไตล์อันเนี้ยขายดี แบรนด์อันนี้คือ J. Crew ค่ะ เป็นทรงเอวยางยืด แล้วก็เป็นสไตล์จ็อกเกอร์เนี่ย สไตล์อย่างเงี้ยบอกเลยใครเจอลองเลือกซื้อมานะ ขายเร็วมาก ขายแบบได้ตลอดนะคะ ทรงประมาณนี้ ต่อมา ต่อมา อันนี้ J. Crew อีกแล้ว อันนี้คือรุ่นของเขาเนาะ นี่ก็เป็นกางเกงทำงาน เอ่อ ตะขออยู่ด้านหน้า ด้านหลังมีกระเป๋า เนื้อผ้าเป็นเนื้อผ้า เอ่อ เบาๆนะคะ เอาไว้ใส่ไปทำงาน ยัง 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 ยังไม่หมด ยัง ยัง ยังไม่หมด อันนี้ J. Crew อีกแล้ว รุ่น รุ่นนี้เขามีชื่อรุ่นบอก อันนี้ไซส์ศูนย์ไซส์ศูนย์คือไซส์เล็กเลย เล็กกว่าศูนย์ก็คือศูนย์ศูนย์ค่ะ <laughs> นะ อันนี้อยู่ในสภาพที่ดีก็เลยเลือกมาถึงแม้ไซส์ศูนย์ก็ไม่เป็นไรเผื่อบางทีมีคนตัวเล็กนะคะก็เลยลองเลือกมา แต่ถ้าถามแบบไซส์เล็กไซส์ใหญ่ ถ้าเจอไซส์ใหญ่ก็เอาไซส์ใหญ่ดีกว่า เนาะ J. Crew อีกแล้ว รุ่นเดียวกับเมื่อกี้อีกแล้ว แต่ว่าอันนี้ไซส์แปด ไซส์แปดนะคะ แล้วก็เห็นไหม ข้างหน้าก็จะเป็นแบบตีเกร็ดนิดนึง มีกระเป๋าให้ด้านข้าง นี่ค่ะ เป็นกางเกงทรงทำงาน น่าจะอีกสองสามตัว อีกสองสามตัวหมดละ โอเค อันนี้ อันนี้คือสุดสุดสุด Max Mara อันนี้คือ High End Brand นะ อันนี้คือ High End Brand นะคะ เป็นกางเกงสไตล์ทำงานค่ะ นี่ เป็นแบบทรงเข้ารูปเนาะ โทนสีกรมท่าค่ะ เนาะ ไม่ใช่ว่าได้มาหนึ่งตัวนะ ได้มาสองตัว ตัวได้มาสองตัว นี่ค่ะ ได้มาสองตัวสีกรมท่าเหมือนกัน รุ่นนี้ซิปด้านข้าง แล้วก็ขาเป็นทรงประมาณนี้ โอเค ต่อมา ต่อมาหมดยัง หมดแล้ว ต่อมา ต่อมาหมดแล้วค่ะ สินค้าทั้งหมดนะคะ ก็มีทั้ง part หนึ่ง part สอง ใครมาดู part สอง ไม่เคยดู part หนึ่ง ย้อนกลับไปดูได้นะคะ จะได้รู้ว่าแม่ค้าได้สินค้าอะไรเอามาขายบ้างนะคะ ก็ทั้งหมดแล้วประมาณ หนึ่งร้อย ตัวนะคะ จอยลงทุนไปประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทในการซื้อสินค้าทั้ง เอ่อ The Mall Brand Name Brand นะคะ มือหนึ่ง มือสอง เอามาขายทำกำไรนะคะ จอยขายออนไลน์ ทำงานอยู่บ้าน ขายแค่สองแพลตฟอร์มเท่านั้นก็คือ eBay กับ Poshmark นะคะ ถ้าใครอยู่อเมริกาเหมือนกัน แล้วอยากจะมีรายได้เสริมนะคะ ก็ลองขายเสื้อผ้าดูเนาะ หรือขายอะไรก็ได้สินค้าในบ้านอะที่เราแบบไม่ต้องการแล้วอะไรเงี้ย ขายออกไปเพื่อทำเป็นเงิน แต่ถ้าอยากจะทำเป็นอาชีพเหมือนอย่างจอย จอยถนัดขายเสื้อผ้านะคะ ก็ดูติดตามเอาไว้นะคะ ถ้าใครอยากจะเรียนรู้แบรนด์เสื้อผ้าในอเมริกานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จอยด้วย แล้วก็คอมเมนต์คุยทักทายเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะคะ ยังไงคลิปนี้แม่ค้าไปก่อนแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ